การดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านแสนคำ นาชุมสามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานี เขต สี่ ข้อมูลผู้บริหาร นางกนกวรรณ อุปลาบัตร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแสนคำ นาชุมสามัคคี ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านแสนคำ นาชุมสามัคคี เปิดสอนระดับชั้น อนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยหก คน ข้อมูลด้านบุคลากร ครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบเอ็ด คน การส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการโครงการอาหารกลางวันระดับโรงเรียนตามคำสั่งที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะกรรมการโครงการอาหารกลางวันที่ได้รับการแต่งตั้ง มีการกำกับ ติดตามการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียน อย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง การขอรับงบประมาณเงินอุดหนุนโครงการอาหารกลางวันจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การจัดทำข้อมูลจำนวนนักเรียน เพื่อเสนอขอรับงบประมาณจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการจัดทำข้อมูลจำนวนนักเรียนส่งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ครบถ้วน ตรงตามจำนวนนักเรียนในระบบ ดี เอ็ม ซี นะ วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการจัดส่งข้อมูลจำนวนนักเรียนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ทันก่อนวันเปิดภาคเรียน อย่างน้อย เจ็ด วันทำการ การรับเงินอุดหนุนโครงการอาหารกลางวันจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนได้รับเงินอุดหนุนโครงการอาหารกลางวันครบ สองร้อย วันต่อปีการศึกษา และครบถ้วนตามข้อมูลจำนวนนักเรียนที่จัดส่งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงเรียนมีการออกใบเสร็จรับเงินตามแบบของทางราชการตามจำนวนเงินที่ได้รับส่งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามใบเสร็จรับเงิน การกำหนดรายการอาหารกลางวันให้กับนักเรียน โรงเรียนพิจารณารายการอาหารจาก โปรแกรม Thai School Lunch แนวทางการจัดอาหารกลางวัน เด็กวัยเรียนเมนูอาหารจานเดียวทางเลือก โรงเรียนจัดทำรายการอาหารกลางวัน โดยกำหนดรายการอาหารล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งเดือน โรงเรียนมีการประเมินความพึงพอใจต่อรายการอาหารต่อคุณภาพอาหาร โดยผู้บริหารสถานศึกษา ครูนักเรียน ผู้ปกครอง อย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ตามเอกสารแบบประเมินความพึงพอใจต่อรายการอาหาร การจัดซื้อจัดจ้างดำเนินการถูกต้องตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพั พันห้าร้อยหกสิบ และหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้อง การเบิกจ่ายเงินมีหลักฐานครบถ้วน ถูกต้องตามระเบียบของทางราชการ โรงเรียนมีการเปิดบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์ สำหรับเงินอุดหนุนโครงการอาหารกลางวันที่ได้รับจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแยกต่างหากจากเงินประเภทอื่น โรงเรียนมีการจัดทำทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณ เพื่อบันทึกควบคุมการรับ จ่ายเงินอุดหนุนโครงการอาหารกลางวันที่ได้รับจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ถูกต้องครบถ้วนเป็นปัจจุบัน โรงเรียนมีการนำดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารเงินอุดหนุนโครงการอาหารกลางวัน เพื่อนำส่งเป็นเงินรายได้แผ่นดิน โรงเรียนมีการรายงานผลการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่โครงการแล้วเสร็จ ตามหนังสือเลขที่ สธ.